X-Series แต่งเต็มมาแล้วครับพี่น้องนะห้ามเอาไปลงทงนะคะนี่บอกไว้ก่อน ติดคู่กันหน้าเด้อสูมันเตี้ยแห้ง นะเห็นปะ เออคนไทยนี่ก็แปลกเนาะ ตัวสูงสูงก็มึงมักโหลดเตี้ย นะเพราะตัวเตี้ยเดี๋ยวมักยกขึ้นสูงแปลกนะคนไทยนี่นะไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องผู้ใดมักของแปลกๆมานะของเครื่องโล่ง โล่งโจ้งอีกแล้ว ของเครื่องโล่งโจ้งอีกแล้ว ระบบสายไฟบ่มีอีกแล้ว
หมูหลาย
สายซิ่งเขารู้ เออ บางคนถามว่าโอ้โห ของเครื่องเจ้านี่คือโล่งโจ้งจัดสัญญาได้ไหมจ๊ะจัดได้จ้ะขายถูกต้องตามกฎหมายรถซิ่งต้องทำใจ ตำรวจจับบ่ ถามมันจะจับมันก็หาเรื่องมึงถูกจับอยู่แน่แล้วมึงก็ต้องถามเดี๋ยวก็หาเรื่องล่อรถนั่นนั่นอันนี้แต่มันนี่คนมันจะจับมันหาเรื่องจับจะได้นะเพราะฉะนั้น พกไว้แบงค์ยี่สิบ พกไว้
แบ่ง
นะ
แบ่งเศร้าบ่ค่อยรอดเนาะอ้าย
<laughs> แบงค์เศร้า
บ่รอดแล้ว
บ่รอดแล้วมาทุกเมื่อเนี่ย
บ่รอดแล้ว เอ็มเอ็มร้อยก็บ่บ่กินแล้ว
ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะ นะแล้วเบิ้งรถ อ๋อคือเตี้ยครับพี่น้อง มึงจะโหลดไปไหน มึงก็บ่ถอดล้อแลนรถพี่น้องนะเตี้ยไปนี่ก็บ่ถอดล้อแลนรถ นะตัวนี้ยกสูง สองพันห้าร้อย โฉม สองพันสิบสี่ นะโหลดเตี้ยยีราฟแคะ คือแบบ แคะของแท้เออพันแคะของแท้นะตัวนี้ฟรีดาวผ่อนปีแรกแค่ หกพัน เบิ้งข้างใน นะผู้ใดหา X Series แต่งซิ่ง มึงคันนี้จบแน่นอน เลขไม้แสนสอง นะรถซิ่งบางคนถามว่าไอ้เลขไม้มันแล่นไม่ค่อยหลายนะครับครับประมาณนั้นแหละรถซิ่งมันแล่นหน่อย
เพราะ
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งาน
เป็นหยัง
เน้นจอดอูนะ <laughs> จอดอูโดนเฮ็ดเครื่องสามเดือน นะจัดส่งอีกนะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกไม่ค่อยได้ขับครับนะสำหรับจอดอูนะ <laughs> นะอ่าเดี๋ยวหมอนุ่งหัวน็อตเดี๋ยวหมดครับอิลีอิลีบ่เสียถามพวกที่ขับรถซิ่งถามเมียเขาเบิ่ง นะโอ้ยมึงไปเอารถมา เดี๋ยวมึงก็เอาไปเฮ็ดสี เอาไปเฮ็ดเครื่องจอดอยู่สามเดือน มาขับอยู่สามมือเอาไปเฮ็ดอีกแล้วเอาไปเฮ็ดอีเตอร์ เอาไปเฮ็ดเอาไปจัดส่งเอาไปได้หรือไม่นะก็จะเป็นจะสั้นแหละรถซิ่งนะพี่น้องไม้มันก็เลยหน่อยนะ <laughs> บ่เสียถามเมียคนที่ขับรถซิ่งบ่แม่นบ่แม่นคอมเมนต์นำคอมเมนต์นำถ้าอ้ายเว้าผิดคอมเมนต์นำ เบิ่งข้างหลังสิ
เหยียบยั่งเหยียบยั่ง
นะ เออสองนิ้ว มันโหลดลงไปได้ยังไงวะเนี่ย โหลดลงไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยตัดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงตัดอยู่แล้วระเบิดระเบิดอยู่แล้ว นะ จำบ่
อืม
<laughs> จำบ่
พี่เสมขึ้นเหลือเหลือนิ้วเดียวเลย
<laughs> นิ้วเดียว บางคนถามมาไอ้แล้วมันจะขนงัวได้ป่ะเนี่ยไอ้นะมึงจะเอาไปขนงัวให้หยังอุ้ยแล้วยังมารถซิง ขันมึงจะไปขนงัวพูดมึงก็บอกรถโคกนะถามจังเลยนะไอ้ มันจะขนงัวได้ป่ะไอ้ นะขนเข่าขึ้นเล่าได้ป่ะไอ้ขนได้อยู่เข่าขนเล่าเขาขนได้พอประมาณแต่ขันมึงจะไปขนงัวขนควายพูนเอาออกหัวเดียวไม่ต้องหามาเลยเขาจะขนงัวได้บ่นะรถซิ่งสูรถซิ่งนะเออ เอาสีขาวมุกพร้อม อุ้ยไอ้ที่นี่ตัดตัดกระบะไปเรียบร้อยแล้ว นะตัดกระบะไปเรียบร้อยตัดงามดิ โอ้แบตเตอรี่อยู่หลังพร้อมนะว่าแล้วคือแบตเตอรี่คือไม่เห็นวะนะ ไปเที่ยวงานปีใหม่แล้วบ้างแบตเตอรี่เสียด้วยสูแกล้งลักแบตเตอรี่ทั้งหลายช่วงนี้ <laughs> อ้าว X-Series ปีสองพันสิบสี่ นะแต่งเสด็จ เสด็จได้แล้วคะนี่จบศูนย์บาทปีแรกงวดผ่อนแค่หกพันหลังจากนั้นผ่อนเก้าพันกว่านะทุกอาชีพ ของแต่งเป็นแสน โปรโมชั่นฟรีดาวฟรีจองฟรีจัด ฟรีโอนน้ำมันพันหนึ่งเอาไปนะจัดส่งทั่วประเทศนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมา ทุกอาชีพอ้ายจัดให้ศูนย์บาทได้วิธีการจองง่ายๆ นะ add ไลน์ที่ไหนและ add เฟซบุ๊กยูทูบ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวได้เดี๋ยวเรื่องให้โอเคป่ะ ผู้ใดมักก็ซอยไล่ซอยแชร์ซองอ้ายได้สู นะ เพียงให้กำลังใจเสียงยังไงแค่ไลค์แค่แชร์กับพ่อนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้แชร์ไปไวรุ่นคลิปหน้ารอชมไอ้จะพาไปเบิ่งรถคันไหน รอจวดกับพี่น้องออกไปเมื่อบ้านปีใหม่ครับ X-Series แต่งเต็ม เก้า